สำหรับไม้ลานสองท่อนนะครับ เป็นไม้ลานอกกลางที่ผมแกะลายตามความถนัดของผมนะครับ ของแต่ละช่างนะครับ นี่ครับ สีดำนะครับ อกกลางร้อยหกสิบ อ่า สีดำอีกตัวหนึ่งปน อ่า ติดแป้งจักหน่อยนะครับ ตัวนี้ ร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ ครับ ถ้าเริ่มกันแล้วครับก็มารับฟังกันเลยนะครับ ครับ ไม้ลานสองชนิดนะครับ ก็คือผมได้มาแต่ละสองทีนะครับ ตัวสีดำตัวนี้นะครับ นี่ครับ สีดำตัวนี้นะครับ ผมได้มาแต่กับพระอาจารย์วัดป่าใหญ่นะครับ นี่ครับ พระอาจารย์วัดป่าใหญ่นะครับ วัดมหาวนารามครับผม ตัวนี้ผมได้มา ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวตัวนี้เป็นลานของปลาจีน ปลาจีนบุรีนะครับ ตัวนี้ครับ ครับ แก่นะครับ แก่ทั้งสองนะครับ ย้ำขอดก่อนนะครับ แก่ทั้งสองครับ แต่หารูปร่างหน้าตาไม่อาจจะผิดกันนะครับ ผิดกันนะครับ นี่ครับ อาจจะเกิดกันอยู่คนละทีนะครับ อาจจะเกิดกันอยู่คนละทีนะครับ กับความ อ่า ตัวนี้เป็นลานป่า ตัวนี้น่าจะเป็นพัน ตัวนี้ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้น่าจะเอามาแต่ไสผมก็บ่รู้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้อาจจะเป็นลานป่านะครับ จากพระอาจารย์นะครับ ลานป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวนี้อาจจะเป็นลาน อ่า ผมก็บ่ บ่รู้นะครับ น่าจะเป็นลานภูนะครับ ลานนำแบบภูเขาหรือแบบแหล่ง ที่เป็นแบบ อ่า ที่เขาปลูก อ่า อิหยังหลายหลายนะครับ เกี่ยวกับต้นไม้นะครับ นี่ครับ ความแตกต่างนะครับ ตัวนี้ก็จะมาอธิบายให้พี่น้องชาวว่าวได้ฟังกันนะครับ นี่ครับ เป็นจั่งซี้นะครับ อ่า อ่ะ จบตัวนี้ไปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการแกะลาย นี่ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นขากบขาเป็นปีกผมนะครับ นี่ครับ ที่ผมลงเบเยอร์ลงสแลกเรียบร้อยนะครับ แต่ผมลงเทื่อเดียวนะครับ ผมจะลงอีกเทื่อหนึ่งอยู่นะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ วิธีการลงนะครับ อ่า แต่ก่อนนี่ผมก็ใช้ การที่ผมลงผมก็ใช้แบบ ผมก็ใช้แปรงนะครับ แต่ใช้แปรงน่ะมันบ่ค่อยเนียนนะครับ มันจะเป็น มันจะเป็นคราบแปรงนะครับ พี่น้องเลย พี่น้องลองหันมาใช้อันนั้นเบิ่งเด้อครับ แบบ หันมาใช้ ในการ อ่า แบบใหม่นะครับ แบบว่าใช้ ใช้ผ้านะครับ ผ้าที่บ่มีขุยนะครับ ลูบเลยครับ มันจะไปเนื้อ เนื้อ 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 เนื้อเบเยอร์นะครับ มันจะไปถูกสแลกนะครับ มันจะไปในลักษณะเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับ จะไปในลักษณะรูป รูปกลืนเดียวกันเลยนะครับ แบบบ่มีขุยบ่มีหยังนะครับ บาดนี้มันก็จะมึงเนียนนะครับ เนียนแบบเวลาเราลูบแบบนี้มันจะบ่ บ่ติดไม้ติดมือเรานะครับ มันจะบ่เป็นคลื่นนะครับ เอาง่ายง่ายบ่เป็นคลื่นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ขากบไม้ก็ ก็ แก่นะครับ นี่นะครับ นะครับกะแก่กะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับนี่ครับ อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนของปีกนะครับพวกปีกนี่ครับ เห็นไหมครับพวกนี้ครับ ให้เก้าสิบเลยครับพวกปีกนะครับ นี่ครับให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ปีกนะครับตัวนี้กับปีกหนึ่งร้อยหกสิบเซนครับตั้งไว้อยู่ประมาณแปด แปด แปด แปดมิลนะครับแปดมิล แปดมิลกว่านะครับเพราะว่าไม้ประมาณแปดมิลนะครับเพราะว่าไม้แข็งนะครับ ถ้าไม้ก็บ่ค่อยแข็งปานใดนะครับไม้กลางๆเฮาก็พิจารณาเอานะครับก็คือ ก็ตั้งตามจำนวนความแก่ความหยังถ้ามันแก่อีหลีครับตั้งเจ็ดมิลมันก็ยังแก่นะครับ ครับตัวนี้ผมตั้งไว้อยู่ประมาณ บ่ถึงแปดมิลหรอกครับถ้าจำบ่ผิดนะครับแปดมิลนี่แหละครับ ถ้าไม้ สีแก่แน่บ่แก่แน่เฮาก็ตั้งไว้จักสิบมิลก็ได้ครับเก้ามิลสิบมิลตามกำลังไม้นะครับ นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็มาสาธิตให้พี่น้องชาวบ้านได้เบิ่งกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วครับชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์อย่าลืมฝากกดแชร์นะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับเวลาผมลงคลิปนะครับมันจะได้แจ้งเตือนไปโทรศัพท์พี่น้องทันทีนะครับพี่น้องจะได้เห็นคลิปผมทันทีคนแรกเลยนะครับจะบ่ได้พลาดคลิปผมนะครับต่อๆไปนะครับ ครับอำลาด้วยคลิปนี้ครับสวัสดีครับ